สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาจัดโปรให้เนาะ4กระถาง100 3กระถาง3กระถาง3กระถาง60ก็ได้2กระถาง50ประมาณนี้เนาะ มาเริ่มต้นแรก อันนี้แม่นางรากสดนะ นี่ ต้นแรกเปิดไปเลยบอนกระดาษ25อยู่ในโปรเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ ไก่อำพันสวยมาก ต้นต่อมานี่ค่ะ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ว่านอะไรคะ ชื่ออะไรนี่แหละ ลืมจ้ะ ปลูกฟอร์มกอแล้วสวยมากเลยนะ ชอบสีใบเขาด้วยเราอะ แล้วก็หูช้างด่างเหลือง ใบเหมือนจะเสีย2ใบนี้เลยอะแต่เบลอยู่ในโปรให้ได้นะ25บาทใครอยากได้ก็เอาอะ อันนี้ไม่รู้ว่าถ่ายไปหรือยังที่รู้ๆคือ25บาท นางรากสดลูกมันเนาะ อันนี้น่าจะตัดใบนะคะ เขาก็จะเหลืออยู่2ใบ เดี๋ยวเบลก็จะส่งไปทั้งนี้เลยให้ไปดูกันเอานะจ๊ะ อันนี้ ก้านกวนอู3ใบ25บาท แล้วก็ช้างเผือกเอ้ยแป๊บซี่ ช้างเผือกใบบัวแล้วก็ อีเหงา25บาทเหมือนกันจ้ะ เอาไปเนาะทุกคนแบ่งกันเลี้ยง นี่ เขามีลูกมาแล้วนะ1หน่อแหละ เขาเป็นชายชนแผงจ้ะ ต้นใหญ่ ตอนนี้หาไม่เจอไม่รู้ว่าเอาไปวางไว้ไหนเนาะ นี่ค่ะ25บาทเหมือนกันเนาะ แล้วก็ อันนี้เขามีใบเดียวถ้าใครอยากได้ก็ได้อะค่ะ เขาเป็น พระนคร25บาทนั่นแหละทุกคน อันนี้ ใบเขาน่าจะเสียไม่เสียเบลไม่แน่ใจนะคะ แล้วเขาก็มีหลอดมาแล้วนะ แต่หอยมันมีลูกหอยด้วยทุกคน นี่แหละคือปัญหาลูกหอย อ่ะเบลยังไม่มีมาแบ่งเลยเนาะ หงสุวรรณทุกคนดู เดี๋ยวรอแยกสัก สองสามวันเนาะ น่าจะนานแหละ หงสุวรรณนะทุกคน อ่ะ ชายชน เฮ้ย เปลี่ยนกระถางได้แล้วอ่ะ ชายชนทุกคน ใครไม่ซีเรียสแม่มันก็ได้นะคะทุกคนมัน แม่เขาไม่ด่างเบลว่าลูกเขาว่าต้องด่าง แม่เขาด่างอยู่ใบเดียวนะ เบลให้ที่ ขอละกันขอ100 บาทนี่ต้นนี้ ต้นนี้คือ เดี๋ยวหยิบก่อนทุกคน มันหนักมันหนัก ต้นนี้ต้นนี้ว้าวรากทุกคนดู ไปเปลี่ยนกระถางกันเอาทำไมใบ ไม่ด่างทุกคน แต่ลูก ด่างนะ ลูกตรงเนี้ยด่าง แต่อันเนี้ยไม่ด่างขอ100เหมือนกันค่าส่งไปคิดแยกเอาเนาะ เดี๋ยวทักมาหาเบลหรือว่าโทรมาได้นะเฟซกนกพรปานโตนะคะรูปด้านหลังคืออันนี้ค่ะต้นนี้เลย ฟอร์มกอด้วยนะคะเพราะว่ามันมีหลายเฟซเนาะทุกคนอาจจะงงเนาะดูให้จบก่อนนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน รอชม เมืองเกาะเกร็ดกันเลยค่ะ อันนี้หญ้ามันขึ้นเนาะ เราทิ้งได้เลยหญ้า ช่วงนี้บางต้นก็ลงหัวนะ นี่พญาพันวัง กับหนึ่งดอก อะไรอะ ให้หลอดให้อันนี้ขึ้นมาก่อนละกันเบลไม่ได้ขายสีกระถาง สีกระถางร้อยเนาะอันนี้จะให้แยกเป็น ถ้าฟอร์มมันสวยเบลจะขายอยู่ที่250 บาทส่งฟรีค่ะส่งทั้งกระถาง มันมีฟอร์มนู้นด้วยที่ใบเยอะกับใบน้อยเนาะ แล้วก็รออันนี้มีลูกด้วยไก่แก้วมาลัยทองนะคะ อับสรอยู่ตรงนู้นอับสร ตรงนี้ค่ะตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นสีปาดไม่นั่นก็หนุมานเชิดธงนะคะไป อยู่ในโปรนั่นแหละ3ใบ1หลอด สวยๆค่ะ ชมพูทวีปมีอยู่ใบเดียวเบลยังไม่ปล่อยละกันแล้วใบก็ไม่อันเนี้ยโตมาเบลว่าสวย เหมือนขุนไกรแม่ป้ายกับอะไรนะลูกไม้ป่าก้านดำอะค่ะทุกคน ทุกคนอันนี้มา บอนกระดาษใบเดียวอย่างนี้เบลไม่ขายนะรอก่อน บอนกระดาษต้องรอก่อน อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันรอ เลยค่ะ แต่รากโอ้นึกว่ารากต้นไม้รากหญ้า เสียใจเลยทีนี้ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ทุกคน มันก็ขายได้แหละนะแต่ใบนี้เสียดายไปเสียแล้ว นางผิวค่ะนางผิว นางผิวเนาะนี่ โป๊ยเซียนค่ะ สี่กระถางร้อยได้ สี่กระถางร้อยได้สองกระถาง50ได้ค่ะ ค่าส่งตามจริงเนาะ ปลาบูทอง25เหมือนกันค่ะ ใครตังไม่พอหรือว่าอะไรต่อรองแม่ค้าได้ถ้าซื้อเยอะๆนะแม่ค้ายินดีต่อรองได้ค่ะแบ่งกันไปเลี้ยงเนาะ นี่ไงต้นแม่หูช้างที่ว่ามันไม่ค่อยด่างอะทุกคนเนี่ย แต่ลูกเขาออกมาด่างนะบางต้นก็ด่างบางต้นก็ไม่ด่าง ค่ะ ใครสนใจ ก็ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เฟซกนกพรปานโตรูปข้างหลังรูปข้างหลังก็จะเป็นบอนสีหงสุวรรณเป็นฟอร์มกอนะคะบ๊ายบายค่ะ